เจ้าอ่อนเบิ้งของลูกเจ้าย้อนกลับไปเบิ้งให้เด้อโอ้สกปรกเขาว่า
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมาเบิ่งแล้ว
อ่ะพี่น้อง
เห็นแม่มึงคือบอกทำความสะอาด
เพิ่นเห็นซอยอยู่
ฮะ พอมึงมาด่ามึงกี่เดี๋ยวนี้
นะ
แม่งจนนอนขึ้นถ้วยจานเนี่ยมัน
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ตัวผมเพิ่งมาเนาะ
มึงนอนอะไรนอนบักนี่บ่
แม่นบ่เฮ็ดจักบ่
เออมึงใช่ไหมไอ้ฟันหนูเออไอ้
บ่เฮ็ดจักเสีย
ฟัน
ฟันเหลือง แม่งจะเป็นลูกเขยไอ้
พี่พงศ์อะ
จะเป็นลูกเขยไอ้พงครับผมดีนะไม่มีน้ำกระท่อมอยู่ไม่มีครับไม่มีเด็กๆไม่กินนะครับมันจะถ้ากินก็ต้มกินบนดาดฟ้าครับ ตรงนี้มันไม่กินกัน ครับมาดูตู้เย็นหน่อยนะครับ
ตู้เย็นไม่มีอะไร
ว่างครับ
โอ้ย
เลยครับ
ถอดออกซะสูงไฟ ก็มีอย่างเสียบทเว
ว่างเปล่า
มีอยู่นี่
มีใคร
โอ้โห
โหไออันนี้มันอันนี้มันโอ้
ครับก็คือห้องเด็กๆนะครับผมคือห้องค่ายมวย
มีตุนไก่
พี เค เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์ขอบคุณครับคือว่าผมบอกคำเดียวว่าว่าอันนี้นะครับอัน พวกเด็กๆนี่มันคือแบบว่า อยู่ห้องสบายหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้อง ห้องแบบว่าอะไรนี่ครับผมสุดยอดนะครับผม
มีแอร์หมดทุกห้อง
นี่ครับลูกเขยลูกเขยอนาคตของพงศิรินะครับมึงอ้าวมึงมึงชอบไหมมึงอยากเป็นไหมเอาพูดจริงๆนะไอริม
ไม่
ฮะ
ไม่
ลูกเขยพี่พงศ์
ไหนดูฟันหนูดิเอาฟันหนูมามาดูพ่อก่อนไอไอการิมไฟเมื่อกี้ชนะไหมริม
ลูกเขยพี่พงศ์
ครับ
ฮะ
ครับ
นี่ครับลูกเขยเสียพงนะครับยิ้มสวยได้ดูเอ๊ะมึงอยู่ปอไหนแล้ว
ยิ้มสวย
รุ่นเดียวกันสิเห
แม่งบอกไปโรงเรียนจักเทีย
มสองมสาม
เอาแล้วมึงจะจบไหมเนี่ยมึงไม่ไปโรงเรียนสักทีเนี่ย
มสามมสาม จบแล้ว
จบแล้วไปไงอ่ะ
โอ้โหจบมสองเป็นไงล่ะพ่อพี่น้องโอ้
จบแล้ว
ยปวดแล้วครับผม
จบแล้ว
พี่หลองเดินตรวจห้องน้องๆทุกห้องเลยเหรอครับไม่ครับก็เดินมาดูมาอะไรนี่แหละรักพี่หลองครับคือว่ามันไม่ใช่มาตรวจบางทีเราก็ดูให้มันสะอาดหน่อยสะอาดหูสะอาดตา
เปิดอีกรอบ
บางทีมันไม่สะอาดหูสะอาดตามันก็นี่ครับมันอยู่ห้องสบายกันนะไม่ว่าใครเนี่ยใช่ไหมล่ะมีตู้เย็น
ใช่ครับ
มีตู้เย็นมีห้องน้ำในตัวมีแอร์เนี่ยผมชอบจะมีแอร์เลยเนี่ยมีพัดลมในตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมวยเงินหมื่นเงินเงินแสนนะครับผม
ใส่ห้อง ห้องน้ำ
ก็คือว่าสุดยอดที่ลูกพี่เสี่ยแขกที่ทำให้นักมวยนะสมัยผมเป็นเด็กนะครับเชื่อไหมว่าผมมวยประเด็นนอนสีเดแฟนมันนี่ลูก
อืม
พอหลองประเด็นนอนคือมูโตงสีเด
ครับ
ไม่มีผ้าห่มด้วยซ้ำนอนอยู่ข้างกันข้างมึงสมุดจอลูกสมุดแต่ว่าเราตายแล้วไม่อยากนอนข้างเราหรอก บัดเชื่อไหมว่าผมนอนอยู่ตรงไม่มียันมุงครับผมนอนขดอยู่พวกไอ้ดาวเด่นพวกอะไรสมัยก่อนอยู่จอลูกสมุดล้างจานทีเจ็ดแปดกระมังรุ่นพี่ใช้แม่งตีหนึ่งตีสองปั่นจักรยานไปซื้อมามุงมาม่าให้เขาไม่ไปก็โดนกระทืบซักรองเท้าทีหนึ่งเจ็ดแปดคู่อุ้ยปวดแล้วครับ ลำบากมันคือสมัยสมัยนี้นี่ห้องน้ำในตัวนี่ก็จะเลี้ยงหน่อยนะครับนะบางทีก็มีขี้ถ้วยจานนะนมเปรี้ยวนะ
ครับผม
พรุ่งนี้ยายเห็นนะพรุ่งนี้สิมาเบิ่งอีกรอบได้อลูกเด้อ
ครับผม
สีล่างกินเขาด้วย
นะ บักสิงเฮล่างมึงถ้าไม่มีไม่มีสไลด์มึงก็เอาไอ้สบู่ถูเอา
ผมล่างเลยนะมีแต่ผมล่าง
รู้ว่าพวกมึงไม่มีสบู่หรอก
นี่มันมีมีเดี๋ยวอยู่ไอ้สไลด์มีเบิร์ด
นะ อ่ะ อ่ะล่างเลยเฮล่างเลยนี่
ครับ
เจ็บเลยเจ็บล่างเลยวันอาทิตย์ทำความสะอาดกันหน่อยเด้อ
จัดการ วันอาทิตย์มาใหม่ครับ
บางนี้ก็ ยังกินไรกระท่อมได้กินน้ำเขาอยู่บ่พักเนี่ย
บ่ได้กินแล้ว
บอกว่าได้กินพักนี้
บ่มีตังค์ซื้อ
ไม่มีตังค์ซื้อ
สิกู้ไปร้องอยู่นี่
อันนี้ห้องผู้ใดห้องตัวไปนั่น
ห้องออฟฟิศ
ห้อง
อ๋อ
วุฒิไกรครับ
เอาบักพุ่ง
เออวิธีไกลป่ะ
บักพุ่งสิริอยู่นี่บ่
เอ้ยไอ้วิธีไกล
บ่บ่มันสิโซ
อ๋อ
อุ้ย โอ้โหนี่ห้องจ่าพงนะครับนะ
ผมจ่าพงครับ
ไม่อยู่นะครับน่าจะไปเล่นมวยนะครับผมแต่ว่าผมบอกคำเดียวว่าผมเสียแล้ว เสียมวยสวยอยู่นะล่วงไป ครับเติมเติมมันมวยพักยกบักกุมันของกุมารดำ มันเป็นแสนเลยสิเศร้าเติมสิลูกกินรวมบ่มัน อันวันอาทิตย์ที่แล้วเสาร์อุ้ยเหม็นเด้อเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็โดนไปสามหมื่นด้วย
มีแต่
ครับผมเสีย
อ๋อ
มามาอันนี้ครับผมมาหมู่บ้านกับมือหนึ่งมามือนี้อีกห้าพัน ล่องมวยซอยโยนัดครับผมเฮ็ดเฮ็ดโอเคเดียว ครับพี่ลองพาไปดูห้องแปดแสนหน่อยห้องแปดแสนอยู่อีกตึกหนึ่งครับขี้เกียจไปครับผม
พี่ลองมีพาด้วยพี่
ดูแลลูกๆดีๆเด้อเพื่อนคุณนะพ่อบุแฝด
มีพาด้วย
อ่ะ
พระ
พระนะครับผมนะไม่รู้ว่าของจริงของปลอมนะครับนะ อันนี้พาไปหรอ
นี่น่าจะเป็นของปกี้บ่คอยปกี้ก็คอยพง
งามงามงามอยู่งามอยู่ งามอยู่โอ้มีทุกห้องเลยนะสวัสดีครับพี่แสนชัย โอ้ยไอ้นี่ยิ้มตลอดนะพี่ชัย เจ้ายิ้มไหมนะเงินสองหมื่นเจ้าไว้แขวนบ่นี่ ฮะ เงินสองหมื่นพี่น่ะมันหกปีแล้วพี่ผมไม่เอากับพี่ก็ได้ พี่หลอกผมยึดพื้นไปต่อหน้าคนเยอะๆผมเอาน้ำใหม่ก็ได้ไอ้ไม่ขี่ที่ใส่ผม เอามาเงินสองหมื่น ไม่ยืมก็ได้หรอกจะไม่ยืมใส่ผม อุ้ยห้องไอ้พงมันหมิ่นยังวะ อุ้ย
มีแบรนด์ผมนะ
พระเอาไว้กันผี อันนี้ของใครวะเนี่ย
ของปกี้
คือมากเลย ของของมากินบ่
อืม
ถ้าของไอ้กิจผมไม่จับนะเพราะมันจะขายผ้าอยู่แต่เป็นของไอ้กิจของมากินเพชรผมผมไม่จับนะมีแต่ของปลอมผมมากินเพชรครับผม
ลง
แปดแสนปากเหม็นครับผมแมนเหม็นอีหลีครับผมห้องมีแอร์ทุกห้องนะครับผมนะอันนี้ก็ไอกาลิมนี่ นี่พ่อผมไอพงใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ป๊าด มันขนาดมีเครื่องซักผ้าทำไมมันเอาไม่ไปปั่นกันมาเนี่ย
โอ้หมอนข้างข้ามยังวะ
เฮ้ยไอ้ทำไมหมอนคะโอ้โห
<laughs>
มันเหี่ยวจิวะ มันเยี่ยวหรือมันขี้ใส่ที่นอนมันเลย สวีเกือบสองร้อยคนนะครับผมนะ ก็คนในสั่งปลาร้าก็ยังจัดส่งนะครับก็มีพี่ชายจัดส่งอยู่นะครับแล้วก็เอเวอร์เดมเพที่ปักหมุดไว้นะครับผมนะการเงินสะดวกเงินคล่องครับผมที่ปักหมุดไว้
พี่หรอเขาบอกพี่จะไปหาสาวร้านผลไม้เหรอ
กูก็ทืบมึงนะมานี่ดิไอริมมานี่ก่อนมานั่งคุยดีได้ไอริมสวัสดีพี่เอครับแม่ค้าผลไม้ อะไรนอนแม่ค้าผลไม้ดักผมบ่ลงเลย มันเสียกินยังก็ได้ ไอริมนะครับนี่ก็จะเป็นอนาคตต่อไปอาจจะเป็นลูกเขยพงศิรินะครับนะเพราะว่า
โอ้
อ้าว เยี่ยแล้วไปไหนไปดูกันกับไอ้พงอยู่กูเห็นซ้อนท้ายกัน
มีแบรนด์ด้วยนะ
มีแบรนด์แต่ไม่กินนะครับน่าจะเก็บเอาไปให้เมียครับไอ้พงนะครับ กินกิน กินเบิดแล้วซ้อนกัน นะครับนี่ก็ห้องพงศิริกับจิตเพชรนั่นบ่เนี่ย
เอ้ยห้องห้องเคกับ ยอดชิงชัย
แต่ว่าเหม็นสาบอ่ะ โชคไฟนี่ขอสนาเดอร์วันฉลองจะติดตามค่อยดูครับขอบคุณครับผม
อะไรกิจอะไรไอ้
มะม่วงสาวพี่หลอง
ส่วนส่วนห้องนี้นะครับนะไหนดูดิลิง โอ้โหตู้เย็นก็จะมีบ้างอยู่มีของ
มะม่วงผู้สาวไอ้ร้องดิ
น่า น่าจะมีไอ
ไหนดู
มะม่วงร้านผู้สาวไอ้ร้องดิ
ของเน่า โอ้ตู้เย็นเหม็นมากเหม็นมากเลยโอ้ยดูห้องน้ำนะพออาหารนะครับนะมันมัน
อีอีเสียงกันเหรอมันเสียงกันเหรอ
ปาด
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่ครับคือว่าห้องสะอาดเรียบร้อยนะห้องนะจะสมัยก่อนสะอาดเด้ว่าสิเป็นห้องไรเนาะเป็นที่หลอกที่นอนของนักมวย โอ้สุดยอดได้ลูกพี่เพิ่นเฮ็ดให้ดีนะ ว่ามันจะเป็นตู้นะครับเป็นแอร์เป็นพัดลมทุกห้องมีทุกห้องนะครับนะ ครับผมไปร้องตีมือใดผมชกวันที่ ยี่สิบนี่ครับอีก สองสาม วันนะครับวันฉลองสุกย่ำใดสิมีลูกครับ เมื่อไหร่จะมีลูกอีกสักปีสองปีนะครับผม สักปีสองปีนะครับเด้อ ไปบ้านนี้ก็เดี๋ยวสิได้ไปอันนี้นะครับเนี่ยผมกับปันผามาอยู่เด้ มีไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับมีให้หมดนะครับที่นี่นะค่ายมวยพีเค ไม่เหมือนค่ายอื่นนะครับนี่คือสุดยอด นี่ก็ เครื่องในเครื่องหัวยาจังว่าโอ้ย
<laughs> พงศิริ
มันได้เอาทิ้งได้เหรอวะไอ้ผมเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยมันขนาดนี้เลยวะ เหี้ย เดี๋ยว เราไม่ได้การ เท่เท่ใส่ เดี๋ยวนี่กูเก่งนะบัว อะ เก่งใส่เลยเดี๋ยว
พูดนะอีกตัวนึงคือบ็อกเซอร์
ไม่ รุ่นนี้มันไม่น่าใช้แล้วนี่หัวย่านหมดเลยโอ้เก่งในไอ้พงจริงเว้ย แม่กูบาดใช่ไหม สีมึงดำอยู่ใส่ครับผม
ห้องแรกเอ้ยสมิงดำอยุตื้อพูดเหรอ
อ๋ออยู่คนละตึกมึงเนี่ยหัวย่านหมดเลยแบบป๊อดรุ่นนี้มันจะปีแล้ววะนี่ เพชรโฟกัสอยู่ค่ายพีเคป่ะครับไม่ครับไม่ครับขอเป็นกำลังใจและติดตามครับผมขอบคุณครับคุณเซียนศักดิ์นะครับ นี่ก็คือค่ายมวยพีเคนะครับจะเป็นมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้อง ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ครับก็อยากให้นักมวยทำความสะอาดกันหน่อยเก็บความสะอาดยังไงบ้างเนี่ย นี่เลย ไอ้การเล่นทำไมมึงอยู่หลายตึกจังวะมึงแวบไปแวบมามันเหยียดแหม ฮะ เหยียดแหมกูกระทืบมึงนะ นี่นะครับ โอ้ เอาของพระจันทร์ฉายใส่วะ
ห้องสอง
ห้องสอง ในห้องไปวะเนี่ย
ห้องบิว ห้องลาม
โชคดีโชคดี ไปเดี๋ยวครับนี่ก็คือเครื่องซักผ้านะครับนะเครื่องซักผงซักผ้าผมผมก็ปั่นไปแล้วนะครับนี่ก็มีเครื่องอบมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับในค่ายมวยพีเคนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟนี้
อืมผมอาจารย์ชาย
มันฉลองมากแน่ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังใจนะครับตอนนี้ผมก็ ปล่อยร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับนะจะขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับนะเพราะว่าเราไม่ได้ชกมาเกือบปีนะครับนะอายุเราก็เยอะแล้วก็ทำน้ำหนักมาโอ้โหหลายกิโลแล้วนะครับไปสู้เต็มที่นะครับขอบคุณเซนึงแล้วก็ลูกพี่นะครับผมนะครับที่ให้ค่าตัววันฉลองหนึ่งแสนบาทนะครับผม ตั้งใจให้เต็มที่ครับผมลูกพี่ ผมจะโม่นสูงเลยที่ปั่นให้ดูนี่คนที่เตะกันก็เด็กทุกคน นี่แหละครับผมสูงเลยมือกาดแมงแมงจริงเลย ตั้งใจแล้วครับผม เอฟ ซี น้องหญิงไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้องอืม นะครับอืมขี้โม้นี่ไอ้พงห้องมึงสกปรกมากไงพงนะนะไอ้พงศิรินะมึงมาดูห้องมึงด้วยสกปรกมึงไม่เห็นคุยบ้างเลยบอกเดี๋ยวห้องผมสะอาดนะครับนะสะอาดสะอาดนะครับเหมือนห้องเหมือน ห้องที่ลูกพี่ให้อยู่ดีๆก็อันนี้ผมไม่ได้พูดเอาหน้าเอาตานะไหนดีเราก็พูดดีไหนไม่ดีก็ไม่ดี พากันเก็บความสะอาดกันหน่อยหกโพด ว่าจะเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนพากันเฮ็ดหกล้านเหมือนบ้านตัวเองหน่อยสินะครับนะดูห้องโชคดีดิไม่ใช่ห้องผมไม่ใช่ห้องมึงอะไรคราบน้ำลายเต็ม เรียกกูเข้าไปกูยังถูกกินเลยเหม็นที่ผายไอ้การเลี้ยงลูกเคยยังบอกว่าห้องมึง นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้านะครับไม่เหมือนค่ายอื่นนะครับค่ายอื่นยังยังต้องซักเอง ยังปั่นเองหรือว่าหยอดเหรียญเองอันนี้เขามีให้หมดนะค่ายมวยพีเคมีห้องแอร์ถือว่าสุดยอดที่ลูกพี่แกทำทำให้อย่างนี้ผมผมบอกเดี๋ยวผมไม่ได้พูดเอาหน้าหรืออะไรนะผมรักลูกพี่ นี่แหละคนซื่อสัตย์ ลูกพี่มันจะเห็น คนซื่อสัตย์คนไม่ปากหวานคนเปรี้ยวก็คือไอ้หลวงเห็นมันบ้าบ้าบอถึงเวลาซ้อมมันซ้อมไปเยอะๆก็ช่าง มันก็เคยทำชื่อเสียงทำคำว่าอยู่กับลูกพี่ มีไหนทุกคนเคยเห็นไหมครับที่ลูกพี่ที่ชนะครั้งหนึ่งตั้งแต่ลูกพี่เล่นมวยมาอยู่กับวงการมวยมา ทุกคนเคยเห็นลูกพี่ขึ้นไปเต้นไหม
เต้นท่าใด
ลูกพี่
เอ้ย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 คือเดี๋ยววะ
ทุกคนเคยเห็นไหมครับ นี่ ลูกพี่คือว่าลูกพี่สาใจ ลูกพี่สาใจนี่คือลูกพี่ผมเสียแขก นะครับผม นะครับอยากเจอวันฉลองนะครับผมนะณัฐพงศ์ นะเบิ้ง ห้องมันกะห้องกะดีทุกอันนะครับผมต่อยไฟล่ำลาวันไหนครับโอ้มึงอย่าพูดเลยไอ้พงษ์กูกูพูดจริงนะกูกูไม่หอบสังขารมันไปต่อยนอกให้เขาให้เขาต่อยเข้าปากต่อยถากไอ้ที่หายแล้วนอนไม่ใช่มึง แหมเศร้าเศร้าเหรียญมวยละเว็บอันนี่คนเศร้าเบิร์ดเราไม่ได้เบิ่งว่าคู่เอกช่วยเดี๋ยวเบิ่งแค่สองคู่นี่ก็คือผมก็มาปั่นผ้านะครับนะปั่นผ้าไว้ไหนที่เขาเฮ็ดเขาก็เฮ็ดเอาเด้ผมไม่เคยใส่เด็กเด้สมัยก่อนผมเป็นเด็กนะครับผมต้องซักผ้าให้รุ่นพี่ซักผ้าให้รุ่นพี่ทีเจ็ดเจ็ดแปดกะละมังครับผมซักทีละเจ็ดแปดกะละมังล้านจานทีละเจ็ดแปดกะละมังเนี่ยนักมวยทีละสามสิบสี่สิบคนสมัยตะกี้โอ้ยปวดแล้วครับผมพี่ร้องเคยต่อยกับอะไรสถานฟ้ากับจอมโหดกี่ครั้งครับสถานฟ้าเคยชกครั้งหนึ่งครับผมต่อน้ำหนักให้สองปอนด์นะครับก็นานแล้วตอนต่อยนะครับนะเป็นไรฮะเกาเลยมึงเกาเลยเย็ดแหมมึงเกาด้วยนะทุบแม่งพรุ่งนี้
เออ
เบิ้ง
ไปไหนราม
พี่บิวเอาเอาส้มผมดิพี่
รามไปไหน
หืม
นี่
หืมหืมพี่เดี๋ยวก็
นะ
พี่น่าจะโดนเหมือนตรงนั้น ต้องรถหวอมาเต็มเลย แทงกันตายตรงไอ้ได้
นะครับนะก็นี่นะครับก็
โอ้แทงกันตาย
บรรยากาศนะครับห้องน้องๆในตึกอีกตึกหนึ่งนะครับตึกซ้ายตึกใต้ก็จะ
ไงเบล
ฮะ
มีอีกเป็นตึกนะครับนะ
ไปไหน
เนี่ยหลังไอ้ด้าเนี่ยคนแทงกันตาย
ใช่เหรอ
เออแม่งรถมาเต็มเลย
เหรอ
ไปดูไหมพี่หลอง
ตอนนี้
ไปดูไหม
ใช่พี่ เพิ่งแทงกันสดสดร้อนร้อนๆเลยนะ
เหรอ เหรอคนแทงกันตายป่ะ
เออ
ไปดูไหม
แม่ง
นะครับก็วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับผมก็ฝากหน่อยนะครับผมปลาร้าสับเซเวอร์จัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็หมูแดดเดียวเนื้อเดียววันฉลองสามารถสั่งได้นะครับผมแล้วก็ขนมนะครับนะครับที่ผมลงเฟซหรือว่าแฟนเพจไว้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณอีกครับผมผู้สนับสนุนครับผม
พี่
แอล เอส เอ็ม พี การเงินสะดวกเงินคล่องนะครับที่ปักหมุดไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะวันฉลองก็จะตั้งใจให้เต็มที่นะครับเหลือเวลาอีกสองวันสามวันนะครับจะทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับผมอย่าคุยหลายอย่าคุยหลายเด้อใหญ่เฉยๆหรอกใหญ่กับคิดว่าตัวเองใหญ่แล้วก็สดเหรอ
นี่นี่ผมรอรอพูดเรื่องคนแทงกันตายอยู่นะ
เออมึงมึงไปก่อนมึงไปก่อนแล้วคิดว่าตัวเองสูงใหญ่สดยี่สิบสองปีเฮ้ยทำไมอ่ะผมอายุเยอะถ้าเป็นไก่ก็มีเดือยเว้ยเออเดือยผมมันผมมันมีเดือยเดือยผมมันแหลมนะบอกคำเดียวใหญ่ผมตีถึงตาได้คุณ <laughs> ผมอย่างไรไม่อยากว่าอะไรคว่ำไปตากปลาก่อนเอาไว้สักนี้แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม